เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สุดซึ้งเมื่อคุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์ได้โพสต์คลิปของน้องวันใหม่ที่ได้พูดบนเวทีเตรียมตัวเต้นโคฟเวอร์กับเพื่อนๆ น้องวันใหม่ได้พูดในคลิปนี้ว่าขอบคุณที่มาดูหนูและเพื่อนๆทุกคนและวันนี้วันเกิดคุณแม่ยังไม่ทันที่น้องวันใหม่จะได้อวยพรสาวน้อยกลับร้องไห้ออกมาหลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายหลายคนร้องไห้ตามและบอกว่าน้องคงจะรักคุณแม่มากเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สุดซึ้งเมื่อคุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์ได้โพสต์คลิปของน้องวันใหม่ที่ได้พูดบนเวทีเตรียมตัวเต้นโคฟเวอร์กับเพื่อนๆ น้องวันใหม่ได้พูดในคลิปนี้ว่าขอบคุณที่มาดูหนูและเพื่อนๆทุกคนและวันนี้วันเกิดคุณแม่ยังไม่ทันที่น้องวันใหม่จะได้อวยพรสาวน้อยกลับร้องไห้ออกมาหลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายหลายคนร้องไห้ตามและบอกว่าน้องคงจะรักคุณแม่มาก